เธอคือเทวดาเทวดา
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ถุงอะไร
ไม่มีอะไร จะรู้ทำไม
อ๋อเดี๋ยวนี้มีความลับเหรอเอามาดูดิ
หยุดหยุด
นี่ ซ่อนกล้องไว้ใช่ไหม
กล้องกล้องอะไรที่ไหนนี่มันของส่วนตัว
ของส่วนตัว ของส่วนตัวพี่ก็ต้องกินได้
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเล่าหยุด
ไป
พี่โม
<laughs>
อ่ะดู
ฮะ นี่มัน กระละละละเลย
ใช่ กระละลวยส่วนตัวด้วยจะเก็บไว้กินคนเดียว ทำไมเดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่เชื่อกันบ้างเลยอ่ะ
ก็ ใครจะไปรู้แล้วว่าจะพกกล้วยส่วนตัวก็นึกว่าจะร่วมมือกับพีมะซ่อนกล้องมาแอบถ่ายเพชรกับมีนา
จะบ้าเหรอใครจะทำอะไรประสาทประสาทแบบนั้น
ไม่ทำก็ดีแล้วแค่ซ่อนกล้วยก็ดีแล้วไม่ได้ซ่อนกล้อง
เรื่องเลย
มีนาเมษาแหมมันเป็นเดือนที่เหมาะจะใส่ชุดว่ายน้ำเสียจริงๆ โอ้โหเวลาใส่เนี่ยนะคงจะขาวน่าดูพิลึก โอ้โห
พี่เพชรคะ
อืมแล้วไม่ใส่ชุดว่ายน้ำวันเหรอว้าย มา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 ทำอะไรครับ
เออ ไม่รู้อะไรดลใจมีนาอะไรซื้อขนมมาฝากค่ะ
อุ้ยตายอุ้ยตายแม่คุณ สวยและยังใจดีอีก ขอบคุณมากเลยนะครับที่มีน้ำใจให้กับน้องเพชรขอบคุณครับ
ไม่ได้ซื้อให้พี่เพชรคนเดียวนะคะ
อืม
ซื้อมาให้ทั้งบ้านค่ะ
แหมผู้หญิงก็เงี้ยแหละพี่เพชร
อืม
ใครจะกล้าพูดตรงๆว่ามีใจให้
ฮะ อุ้ยตายตายชิชะมาเซลอนแอบมีใจให้เขาเหรอ
ใครมีใจให้ใครคะ
มีขนมชั้นมาด้วยอ่ะเห็นไหมพี่เพชรขนมชั้นของฉัน กินชั้น
ขนมชั้นของฉันกินชั้น <gasps> บ้าปะเนี่ย
ก็ก็คุณมีนาไงเขาคงอยากให้พี่กินขนม ชั้น
กิน
สักชั้นสองชั้นเนี่ยแหละ
ชั้นชั้นชั้น อ๋ออ๋อโอ้ยอืม ไม่กล้ากินหรอก
กินได้นะคะมีนาซื้อมาให้ทุกคนถ้าพี่เพชรเป็นคนก็ต้องกินได้
วายเซาซีแล้วหรือว่าโอ้ยยิ่งไม่กล้าคิดไม่กล้ากินเลยอ่ะ
เนี่ย เห็นไหมเขาเต็มใจให้กิน ไม่กล้ากินใช่ไหม
อืม อืม
ฉันกินเอง
อืม
อืมนี่
อืม
อร่อยไหมคะ
ที่สุดอ่ะน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ คุณมีนากับพี่เพชรกินกันเลยนะ พี่เพชรกับคุณมีนาเนี่ยก็กินขนมฉันกันไปเลยนะเพราะว่าฉันเนี่ยมีนัดกับคุณพีมา ไปก่อนนะ
เจ็บตาเหรอจ๊ะ มีนาไปซื้อยาให้ไหม
ไม่เป็นไร อยู่เป็นเพื่อนพี่เพชรไปเถอะไปแล้วนะ
ชงกันดีนะ ได้
คุณบริษัทครับ เป็นไงบ้างครับแผนคืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้วครับ
เฮ้ย ก่อนที่จะออกมาเนี่ยนะคะคุณมีนากับพี่เพชรเนี่ยกำลังนั่งกินขนมกันอยู่
โอ้ยเยี่ยมมากเลยครับวันนี้กินขนมนะครับพรุ่งนี้ก็กินข้าวกันแล้วต่อไปก็กินกันแน่ๆเลยครับ อ๋อหมายถึง กินนู่นกินนี่ภาษาแฟนกันนะครับ มันเป็นไฮไลท์ของรายการครับไฮไลท์ของรายการอยู่ตรงนี้แหละนะแล้วต่อไปนะครับถ้ารายการประสบความสำเร็จนะครับคนดูเกิดความประทับใจคุณเองก็จะได้เป็นโปรดิวเซอร์ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับคุณใสมันมีแต่ได้กับได้ครับ ขอบคุณนะครับ
คิดว่าจะได้ง่ายๆเหรอ
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบางสักเพลงเออฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงอ่ะอ่ะอ่ะนี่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 คนละฮบใครอ่ะน่าเล่นจังเลยอ่ะ
นั่นสิแฮปกลับบ้านดีไหมสำลี
อ่ะอย่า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 เล่นที่นี่ดีกว่าเนาะ
ได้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 
เล่นกันเล่นกัน เอาพี่พลอยใสเล่นฮูลาฮูปกัน
ไม่เล่นอ่ะเล่นเถอะ
นี่เล่นง่ายนะกลัวเล่นไม่ได้อะเด้ ได้
โอ้ยบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไง
โอ้ยวะเล่นตัวอยู่ได้มึงก็เล่นสักทีสิว่าไอ้พายสาย
นั่นดิปล่อยกวงดูนางสำรวมสายเป็นมิตรในไก่ดำแล้วปวดหัวจะอ้วกแตกอยู่แล้วไง
โอ้ยนั่นไงเลวแล้วไงรอให้ฉันเล่นนี่จะดูฉันสายใช่ไหมเนี่ย
จะบ้าไงไอ้สองคนเนี้ยมันอยากดูแกที่ไหน มันอยากดูไอ้พลอยนู่น
ยิ่งเลวใหญ่เลยพวกแกตายกันเลยนี่ไม่ตายเลยตายเลย
ใครจะเล่น กล้องเราจะแพง
นี่ถึงขนาดซ่อนกล้องเลยนะพี่
กินขนมฉัน ไหมคะ มีนาจะป้อนค่ะ
โอ้ ไม่ไม่ไม่เอาอะครับน้องน้องเพชร ไม่กล้าหรอกไม่อาจเอื้อม
พี่เพชรคะ เวลาพูดช่วยมองหน้ามีนาหน่อยนะคะ
ไม่ได้ เราจะให้ความต้องการ อยู่เหนือความถูกต้องไม่ได้เด็ดขาด
เอาสักหน่อยเถอะนะคะ
อืม
อะ อุ๊ยตายแล้ว ขนมติดปาก
อืม โอ้โห ไอ้เพชร ไอ้เพชรแข็งไว้ไอ้ ไอ้เพชรเข้มแข็งไว้
ดูหน่อยสิคะ มีอะไรติดอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้ยสวยแล้ว
เออคือคือพี่เพชรว่าน้องน้องน้องมีนากลับกลับกลับไปก่อนดีกว่าไม่ได้เดี๋ยวพี่เพชรจะทนไม่ไหวเอา
ไม่ไหว ก็ปล่อยมันไปเลยค่ะ
โอ๊ย น้องมีนาครับเออพี่ว่ามัน <coughs> มัน มันชักเลยเถิดไปกันใหญ่แล้วนะ เป็นผู้หญิงอ่ะ รู้จักให้เกียรติตัวเองบ้างสิ ผิดไปได้
เป็นไงมีนาปลื้มมาสิ ตัวจริงในเพชรเนี่ยหล่อกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ
ใช่ หล่อแล้วก็หล่อมากด้วย ผิดกับคนบางคนนะหน้าตางั้นๆเนี่ยแถมโดนหลอกง่ายต่างหาก
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา